ฟังใครเลยเล่นบาสใช้สมองอย่างเดียวแค่นั้นเองจบ
เออ มามาเอาใหม่เอาใหม่
เออ ไม่ต้องอย่าไปใช้กำลังเพราะกำลังสมัยนี้คนใช้เยอะเราเล่นบาสใช้สมอง
ใช่มันมีมันมีให้เล่นทำแต้มหลายที่หลายมุม
เออ
หามุมที่เราเล่นได้ตรงนี้ไม่ได้ก็ไปทางโน้นนะ
อะไรเราแพ้
ด้วยต้องป้องกันด้วยบาส
สุดท้ายเดี๋ยวเราดูบอลดูดูอันตัวตัวเอาถูก
อ่ะเนี่ยดูดูอ่านดูรวมนะ
เอาให้ได้หนีให้ได้
เนี่ยเนี่ยนะ
เนี่ย
อ่า
สวยมากเฮ้ยเอาเว้ย
เดี๋ยวนะนะ
สวยสวยอันสวย
เล่นอันตัวตัวตัว
เอาคนยิง
สไลด์ไหนทันอย่าแขนเงี้ยเดียวเห็นไหมสไลด์ตัด
สองว่างแล้วนะสวยนะเฮ้ยมันจะล็อกไม่ได้ไอ้กินไหม
อันอันอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เออลงลงไม่ก็เอาเลย
อย่าเข้ามา
ดีแล้วดีแล้วจังหวะดี
สามมุมสามมุมสามเหลี่ยม
เออ
เออ
ไอ้พี่แต้มมานี่หว่า
จำบ้าง จำบ้างแล้วเข้าไงบ้าง ตามมา เล่นหลากหลายใหญ่เข้าเก่งเก่งดันดันดันออกไปดันออกไปดันออกไปแข็งแรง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 
เจ็ดแปดหน่อยวะ
อ่าน
เฮ้ยอาไปเจ็ดแต้ม
อ่าน เขาชูด
เออเจ็ดแปดหน่อย
อ่านเขาชูดอ่านก็ต้องบอกให้ไม่ยืนดูลูกแขน
ดูดูแล้ว เหนื่อยแล้ว เดินลองที่สุด
ใครจะชูดแล้วแขนชูมือกันเขาด้วย ไม่ใช่พอไม่ใช่ตัวเราแต่ว่ายืนดู
ดันดันดัน สวยวะ
ต่อต่อ
หัวใจเต้นเร็ว
ดูตัวดูตัว ตัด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 
เฮ้ย ยิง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 กัน
สไลด์ สไลด์เก่งเก่งย่อย่อเก่ง
เล่นกันสองคนนั่นแหละ
ย่อเก่ง
สี่สองอ่ะหกสอง
อัน
ยิง
เออเฮ้ยสวยอันเช็ดแป้งสวยเลย ต้องไปเรียนวิชารู้จากพ่อมัน
ตัวตัว อ้อมอ้อมอ้อมไปเถอะดันไปก็ได้ดันไป ไปแล้วอย่า
ไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้ว
ต่อครับดันดันดัน ไม่จับเล่นมาเลี้ยงดู ตัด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 ไปที่หน้าคนนู้นน่ะเมื่อกี้ ไอ้เมื่อกี้ตัดตรงนั้นไม่ได้แล้วไม่ตัดเลยนะตัดไปเรื่อยนะล็อกเล่น
ไม่ได้คืนไม่ได้คืน
ไม่จับไม่ได้เดี๋ยวไม่จับออกข้างข้างเงี้ยออกข้างเงี้ย
กล้องเอาได้
สวยหนึ่ง
โอ้ย
สองเหรอ
แขนกระเด็นเลยอ่ะ
ตัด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 ที่แขน
อันมันจะจัดตรงนี้กลางเนี่ยเออพี่เขาปล่อยมาเข้ามาตรงกลางดิ
แต่ตกอะไร
สั่งก็ไม่ได้
ตกเลยนะ ฟังอย่าไปกระโดด
เมื่อกี้อัน
ไปไปไปเข้าไปไกลไกล
ได้ปล่อยปล่อยมันเดี๋ยวมันเริ่มเบลอร์แล้วมันเริ่มเบลอร์แล้ว
เออเบอร์ไปสั่งเยอะ
เบอร์แล้วเหรอสั่งเยอะ
แปดสี่ ให้แล้วไม่ให้แล้ว
เอ้ยสวยอันขึ้นเอ้ยสวยสวยสวย
ยัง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  ยังยัง
เช็ดสูงนิดนึง เฮ้ยโอ้โห
ตะปูตะปูลง
มือซ้ายนะ
มีเสียงวิ่งเว้ย
สวยอ่าน
มีแต้มเว้ยมีแต้มเว้ย
มีแต้มอ่ะ ต้องสปีด
พอพอ
ย่อ ยืด มุบเออ นี่ท่องเป็นพื้นฐานแล้วเนี่ย
ย่อยืด
โดนนะเอา
ย่อยืดย่อยืด
สิบแปด เดี๋ยวไปตอนลง
ย่อยืดยืดวุบเอ้ย
ย่อยืด
เฮ้ยสั้นยืดเลยยืดสั้นเลยขาไปยืดเลย
ย่อยืด
อันมาสวยว่ะแล้วอันเอ้ยเอ้ยสวยว่ะ
เฮ้ยต้องต้อง
เฮ้ย เฮ้ย
ย่อยืด
สวยสวยสวย ต้องไว้ต้องไว้ ย่อยืดต้องไว้
ย่อยืดไป
อ่ะย่อยืด
ยิงไง
เริ่มเริ่มมันดีกว่า ดีกว่ายา
เฮ้ยโอ้โหมึงไวเว้ย
วัดดี
เออเฮ้ยโอ้โหทีมนี้สามัคคีว่ะ
ดีโอ หลังนะ
เฮ้ย เข้าไปแล้ว
ย่อยืดย่อยืดเร็ว
ย่อยืดวุบเฮ้ยอันขึ้นแล้วอัน
ร้อนเลยครับร้อนเลย
ไล่อันออกมาแล้ว สวยมากอัน
สองสิบ
สิบสอง จะกินแบบนี้ใช่ถูกต้องไม่ต้องกันอ่ะ
สองสิบ
มาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
สามสิบเอ็มสามสอง
สองสอง
ลูกลูกลูกเล็กลูก
สามแต้มเกม
เราลูกเล็กไว้
สามเกม
ที่สามเกมไม่ได้แล้ว
สามสาม เกมไปเลย
เก็บไอ้
ไอ้ต้องไปไม่ได้
ต้องติดตัวติดตัวไว้
สาม
อัดยิงแล้วอัด เฮ้ย หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
สาม
ตัวลังหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยยิงเลยเว้ย
อ่ะ
อ่านไปอ่านไปหามัน
ไปใส่สเต็ป ใส่สเต็ปใส่สเต็ป มาสองแต้มบน
แอนคิดไปหาสามแต้มได้
สองแต้มสองแต้มเรา
โอ้อาก็ไว
สามหลอกยิงสิหลอกพูดดิ
ต่อต่อต่อ ตัว
เอออาไวด้วย
พอ เออเกมพอ
เจอยิงสามไป เจอหลอกพูดไปนี่เจอหลอกพูด
เอออาแกก็ไว
ไม่ผมหลอกพูดไปบอกยิงสามแล้วเข้าไปหลอก เจอหลอกพูดไป